ครับ ดักนกขอดนะครับเนาะ ครับ บ่วงดักนกขอด บ่วงคันจ้องครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนะครับเนาะ ครับ มีเท่าใดถืกหมดครับ ครับ เอากล้วยล่อนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนะครับเนาะ ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ อันนี้มีคีม สาย PE เฮ็ดบ่วงนะครับเนาะ ใบเลื่อย คัตเตอร์ สว่านเจาะครับ โอ้ย สว่านมันสิเฮ็ดยากครับ เจาะฮูยังเจาะใจอีก ไม้ไอติมครับ ไม้ที่เอาที่น้อยๆ ไผกินก็ได้ก็ถิ่มไว้ครับ มาเฮ็ดตัวไล่คัดครับ ไม้ไอติมสำคัญครับ ครับผม วิธีเฮ็ดนะครับเนาะ นี่นะครับ หน้าตา อันนี้นี่หม่องเสียบกล้วยเด้อครับนะ เสียบกล้วยก็ได้ เสียบแตงก็ได้ เสียบบักหุ่งสุกก็ได้ เสียบหยังก็ได้ ที่เรานกกินเนี่ยนะครับเนาะ ครับผม อันนี้คันจ้อง คันจ้องโค้งมาเลยครับ นี่โค้งมาใส่นี่เลย เฮ็ดบ่วง โค้งดีดเลยครับ คันจ้อง ดีดโค้งมาใส่นี่ครับ ตัวนี้นี่ ไม้ไอติมนี่คัดนี่นะครับเด้อ นี่คัดนี่ เวลานกมาเหยียบเนี่ย ตัวเนี่ยครับ ครับ นกมาเหยียบมันจะมื่นนะครับ มื่นไหลลิดเลยเนี่ย นกมาเหยียบมันจะมื่นไหลลิดเลยครับผม ก็ตัวนั้นแล้วนะครับ ตัวนั้นพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานแล้ว ครับผม เดี๋ยวผมสิไปห้างให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด เอา กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับเด้อ ครับผม